ครับสวัสดีครับผมมาพบกับพวกเรานะครับ ช่องพลายแบงค์สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เรา ติดตามขับรถ ตามสิบล้อครับพี่น้องยังไม่ทันเลยนะครับ ผมเนี่ยยิ่งเหยียบร้อยสามร้อยสี่นะครับเขาวิ่งออกมาก่อนผมประมาณสัก สองชั่วโมงนะครับ ผมกำลังเพิ่งตามทันอยู่ที่ อยู่ที่นางรองครับ ขึ้นเขา ขึ้นเขามอยแดงนี่นี่ขึ้นเขาโนนดินแดงครับ เพิ่งมาถึงนะครับนู่นอยู่นู่นนะครับรถติดมากเลยครับ พี่น้อง ฝนดูอากาศนะครับ อากาศมืดครึ้มนะครับดูครับ ดูนะมืดครึ้มมาเลยครับพี่น้อง พายุเข้านะครับ <coughs> ขณะนี้เวลาก็อยู่สามโมง เหลืออีกยี่สิบนาทีนะครับ จะเข้าสี่โมงผม จะต้องตามให้มัน ทันเวลาได้พี่น้องก็จะให้มันถึง บ้านก่อนหกโมงนะครับ ไม่รู้จะถึงไหมเนี่ย <coughs> ตามเลยครับนะโอ้ จะตามทันไหมเนี่ย <coughs> คนคุมก็ยังไม่ได้กินข้าวนะพี่น้อง ไม่มีเวลาจอดเลยนะครับ ขนาดผมยังกินข้าวไปด้วยขับไปด้วยนะครับ ต้องรีบครับ เพราะว่าผมไปทำใบย้ายแล้วให้เขาออกก่อนนะครับ เพราะว่า สงสารตัวเลขเขาครับ เดี๋ยวมันจะมืดค่ำมันเหนื่อยครับ ใช้ระยะทางก็ สักชั่วโมงเนี่ยประมาณ แปดชั่วโมงครับ ออกจากนู่นก็ประมาณชั่วโมงว่ะ สิบ น่าจะสิบโมงได้นะสิบสิบโมงครับ ออกจากพัทยา ดูครับรถติดพี่น้อง เอ้ยเนาะเมื่อยอะไรล่ะเฮ้ย <coughs> เดินทางมารับเขาก็อยู่ออกจากทุ่มออกประมาณ ออกมาจากบ้านก็สามทุ่มนะครับ มาถึงพัทยาก็ตีสี่ เก็บของเสร็จสับเรียบร้อยขึ้นต่อเลยพี่น้องเอ้ยยิงยาวเลยบ่ได้รับได้นอนหรอกพี่น้องเอ้ย บอกไปบอกมาตกเล่าอีกคือเก่าเลยพี่น้อง โอ้ยรถจะไหลหลายแต่พี่น้องเอ้ย ดูน้ำอ้อยยังนิ่งอยู่นะครับน่ะ ไม่เล่นนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวเล็กกันนู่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 น <coughs> พูดนะ โอ้ตัดเนี่ยน้องเอ้ย ขณะนี้ก็เข้าเขต นางรองแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยนางรองแล้วครับ นางรองบุรีรัมย์สุรินทร์ เหลืออีก จักกิโลอะประมาณ ร้อยกว่าโลได้นี่ ร้อยกว่าโลครับจะถึงบ้านนะพี่น้อง อีกอึดใจหนึ่งนะพี่น้อง <coughs> โอ้ยหลานหน่อยคอยเปียกฝนละพี่น้องเอ้ย หนาวหรอวะ เมื่อยหรอวะนั่น คนคุ้มก็เมื่อยแล้วว่าบ่ได้กินข้าว <laughs> ข้าวเช้ายังไม่ได้พากันกินนะครับพี่น้อง รีบทำเวลาครับพี่น้องเอ้ย เราต้องรีบทำเวลานะครับ อย่าให้มันค่ำก่อนนะครับ เจออุปสรรคนิดหน่อยนะครับพี่น้องเลยซาในเจ้าน้อยครับพี่น้องแลนบ่ท่านเพิ่น <laughs> เดี๋ยวรอรอไปติดตามชม ท้ายรถเลยนะครับ ตอนนี้เราก็วิ่งตามตูดรถบรรทุกแล้วนะครับพี่น้อง แล่นตามดากเพื่อนเหล่านี้ครับเบิ้งตัวหน่อยครับดินไปดินมาบ่นั่น <coughs> โอเคนะครับถึงแล้วครับดึง คุ้มสายคุ้มขัวครับแต่บอดินไปแล้วนะครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ทำไมไม่เลยไปหน้าอีกหน่อยมันเฉะนี่ฮะ <coughs> เดี๋ยวจะเอาข้าวไปส่งเขาก่อนนะครับพี่น้อง <coughs> ครับตอนนี้เราก็จอดอยู่ท้ายรถนะครับ
นี่เราไปเที่ยว
ไปดูลูกน้อยก่อน โอ้โห อะไรเละหมดเลยเนี่ย มันนอนบ่ ฮะ น้ำพุเอ้ย น้ำพุ แอนมาแล้วเห็นไหมครับตาใสแป๋วเลยครับตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นไม่เคยขึ้นรถนะครับครั้งแรกในชีวิต เดี๋ยวครับน้ำพุเราอู้ <laughs> เออตาใสแป๋วนะครับ ดูครับยืนคู่กับแม่เลย โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อนะครับจอดพักแป๊บหนึ่ง ก็จะวิ่งตามทันนะครับโอ้ ตามทันที่ประคำเลยนะครับ นั่งอยู่กับพ่อนะครับพ่อนั่งคุมอยู่ ครับน้ำพุนิสัยดีมากเลยครับ รออีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้ว ตอนนี้เราก็จะเดินทางกันต่อนะครับ
พันนั่งทางนา ได้เปรียบหมด
นำทีมด้วย คนขับก็ คนขับก็เจ้าของไทยทองแท้นะครับนะครับ พลายทองแท้ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็ติดตามกันต่อนะครับ อันนี้เราเดินทางมาแล้วนะครับผม เข้าเขตประคำแล้วพี่น้อง <coughs> ยืนนิ่งมาเลยนะครับผม ครั้งแรกในชีวิตนะครับจะได้ขึ้นรถน้ำพุ <laughs> ครั้งแรก แต่ดีนะมันบดิน แม่ก็ไม่ดิ้นนะครับแม่เพราะว่าผ่านสนามรบมาเยอะนะครับ เรื่องแค่นี้จิ๊บๆนะครับเอาอยู่ ฝนก็ตกพร่ำๆแล้วพี่น้องเอ้ยนี่เบิ้งยังมืดตึบมืดตื้อแล้วครับนี่สี่โมงเหรอ อุปสรรคมีมากมายนะครับ คืออุปสรรคมีไว้พุ่งส้นครับพี่น้อง อยู่ที่ใต้ท้องแม่เลยนะครับ บอก <laughs> ตื่นรถบ่นะฮึ นั่นออกมาแล้ว ถือว่าก็โอเคได้นี่ แม่นบ่
ครับ
นั่นบดินมาได้นะ ตามหลัก สร้างที่บ่เคยขึ้นรถต้องอยู่กับแม่มันน่ะลูกมันสิดินแบบแห้งเลย
ดินยังกับมันเหมือนครับ
ฮะ เมื่อยแล้วบ่
ดินเตือแรงไป
อ๋อเพราะว่าดินมาแต่เทื่อแรกครับผมบ่ได้ไปถ่ายทำพี่น้องเอ้ยเรียนบ่ทันรถเพิ่น น่าจะเมื่อยแล้วนะนี่ น่าจะเหนื่อยนะ เหนื่อยนะ เมื่อยแล้วก็ยืนอยู่ซื่อๆ ดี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  ตอนนี้ก็ติดไฟแดงแล้วพี่น้องเอ้ย อุปสรรคอีกแล้วพี่น้อง <laughs> อุปสรรคขอดไฟแดงนะครับนี่ ฝนก็ตกโอ้ยเนาะ อดเอาอดเอาอีก สองชั่วโมงหอดเงื่อน จะกล้าว่าถึงอีกสองชั่วโมงจะถึงไหมเนี่ยบ้านเนี่ย ระยะทางอีกร้อยกว่าโลนะครับพี่น้อง ตามมองๆเลย ยกมือขึ้นไวๆแล้วมือหน่อยๆ <laughs> โอ้ยเมื่อยที่นี่ <laughs> สู้ๆสู้ๆเข้าวะ ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ยเบิ้งพายุเข้าอีกแล้วแหละแฉะอีกแล้วแหละ คน คนเฝ้าก็ได้กินข้าวแล้วพ่อมีแห้งแล้วล่ะกินข้าวเช้าพี่น้อง สู้คัก งานเร่งรีบนะครับ กลัวเขาเหนื่อยนะครับนั่งรถนานๆไม่มีไม่ค่อยมีเวลาจอดด้วยพี่น้องเอ้ย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพลายแบงค์ด้วยนะครับ ดูนะครับ ฟ้ามืดแห้งครับพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตก อันนี้ก็สี่โมงครึ่งแล้วนะครับผมมืดตึ๊บตื้อเลยพี่น้อง ดูครับเบื้องน้ำพุก็ยังเหรียญอยู่นะครับผม ยังร่าเริงอยู่นะครับ เก่งมากเลยนะครับน้องน้ำพุนี่ อย่างนี้เสียก็เรียกว่าสม ลูกพ่อเบิร์ด นะครับ ไปอยู่แต่ใต้ท้องแม่เลยนะครับผม <laughs> หนาวมันหนาว <laughs> มันก็ดีอย่างนะครับ อากาศไม่ร้อนนะครับ อากาศเย็นดีนะครับผม ส่วนมากช้างจะชอบอากาศเย็นๆอย่างนี้แหละครับ แต่เย็นมากไม่ดีนะครับ พี่น้องเอ้ยคนเฝ้าเทิงหนาวพี่น้อง <laughs> เฮ้ยสงสารเนาะโอ้ยเนาะ <coughs> ดูพ่อกับแม่นั่งเฝ้าข้างบนเลยนะครับ เนี่ยเห็นป่ะเนาะพี่น้องเอ้ยมัน มืดกับมืดครับพี่น้องเอ้ย โอเคนะครับสำหรับทีนี้นะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพลายแบงค์นะครับ